วันนี้อาจารย์คะขออนุญาตนะคะ เข้ามาเจาะลึกถึงเบื้องหลังของการเป็นช่างทองโบราณได้ไหมคะ
ครับ
ได้
ยินดีเลยนะคะ
ยินดีครับ
แต่
ก่อนอื่นขอถามอาจารย์หน่อยดีกว่านี่อาจารย์กำลังทำอะไรฮะนี่กำลังเขี
ค่ะ
เขียนลวดลายบน
ยนลาย ครับ
ทองแล้วเดี๋ยวเราต้องไปสลักดุลแล้วก็ลงยา
ค่ะ
ตามลายอย่างนี้เลยฮะ
ครับ
โอ้โห
อืม แล้วที่สะดุดตา
แต่ตรงนี้ ใช่ครับจุ๋ย
ที่ชอบอาจารย์อะไร
สะดุดตามากเลยครับพระพุทธรูปของเรานะครับ
เจ้าค่ะเพราะว่าเป็นเครื่องทรงแบบ
ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยครับ
เครื่องทรงกษัตริย์หรือเปล่าคะหรือยังไงคะหนู
ใช่ โดยหลักของพระพุทธรูปเนี่ยเป็น
ครับ
ค่ะ
เครื่องทรงกษัตริย์อยู่แล้วนะครับ
ขออันนี้นะครับ
พระนี่นะครับ
ค่ะ
เป็นการร่วมศรัทธาของคนแล้วหล่อมาไงแล้ววัดท่านก็ให้เรามาทำเครื่องทรงเนี่ย
ครับ
รวมเป็นองค์พระนี่เขาก็เอาแหวนเอาอะไรลงไปหล่อเป็นองค์พระมาเครื่องทรงพวกนี้ด้วยก็จะเป็นทองที่เขา
จริงๆเราจับได้
บริจาคมาแล้วเพื่อสร้าง
ได้ไง
ให้ถอดได้
วิอาจารย์มีเทคนิคกลไกหลายอย่างทีเดียว
โอ้ยเพชรด้วยอ่ะ
ต้องถอดตรงนี้ว่านะมีก็500
เชียว ถูกต้อง ปีนึงผลิตได้
ครับเป็น500 600
500
ครับ
และหนูสืบทราบมาว่าค่ะพี่ๆบางคน
ครับ แล้วอย่างชุดนี้ก็ถอดได้ป่ะครับหรือว่า
ถอดได้ครับ
ถอดได้ด้วยฮะ
พี่ชอบมันเป็นความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเลยนะจุ๋ยเห็นเลยจุ๋ยเคยเห็นเวลาที่เขาเอาแบบแหวนมารวมกันสร้อยถอดมาจากคออย่างนี้เลยนะ
คือทองมันจะนิ่ม
แล้วฮะ
ค่ะ
มากเพราะว่า
นั่นน่ะสิฮะดูแบบ
เขาจะ คือเราไม่ได้แยกและสกัดไง
ครับ
เป็นทองเปอร์เซ็นต์สูงเลย 99.99 เลย
บางคนเอามาเป็นทองแท่งเลยอย่างเงี้ยนะ
ใช่เป็นทองแท่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไหนเขาดูหน่อยฮะ
แล้วก็พลอยพวกนี้เราจะเห็นว่าเขาคือต่างคนต่างเอามาให้อะไรเงี้ยดูทรงเราก็จะ ฝั่งนี้ไปเราก็พยายามจะจับใส่ให้หมดใครบริจาคมาใช่ครับมันก็ไม่ได้ตรงตามที่
แล้วสีก็ดู ไม่ได้โดด ฮะ
เราจะบอกว่าสีนี้ตรงนี้ตรงนี้
แต่มันเป็นความ
ครับไม่ได้ตรงแต่ก็ไม่ได้โดดในขณะเดียวกันคือมองดูแล้ว
ไม่ได้ ใช่ครับใช่
เป็นความศรัทธาของแต่ละคนที่
ก็สวย
ใช่
เอา
ฮะ
ครับเขาใช่ครับใช่
มารวมหลอมรวมกันในเครื่องทรงของพระพุทธเจ้าองค์นี้
สวยมากเลยครับสวยมากเลยครับอยากเห็นมากๆเลยตอนที่แบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับโอ้
ค่ะ
อาจารย์ครับด้านหลังนี่แต่ละคนกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นทำงานรูปแบบงานโบราณเกือบทั้งหมดนะครับ
ครับ
อาจารย์คะ จำนวนนักเรียนที่มาเรียนช่างทองหลวงนี้ในแต่ละปีนี้มีเยอะมากน้อยแค่ไหนคะ
คือแต่ละปีเนี่ยเมื่อก่อนมันก็ยังมีครูยังไม่เยอะแต่ตอนนี้มีเยอะมากนะครับมีก็500
ค่ะ ปีนึงผลิตได้
ครับเป็น500 600
500
ครับ
และหนูสืบทราบมาว่าค่ะพี่ๆบางคนที่เป็นพนักงานที่นี่หรือเป็นช่างทองที่นี่นะคะบางคน
ครับ
การรับการได้ยิน
ใช่บกพร่องเขาเรียกบกพร่องทางการได้ยิน
ค่ะ
นะครับแต่เขาเนี่ยก็เป็นเสมือนศิษย์เก่า
ค่ะ
ของช่างทองเหมือนกันช่างทองหลวง
ครับ
ค่ะ
เพราะเขาเปิด เปิดไอ้หลักสูตรระยะสั้นของสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กลุ่มนี้เขาเป็นเด็กเด็กบกพร่องทางการได้ยินเขาก็ได้มีโอกาสเรียนช่างทองระยะสั้นเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้คือเด็กพวกนี้เนี่ยเรารับมาพัฒนา
ค่ะ
อืม
ต่อยอดให้
เหมือนมาฝึกเขาต่อ
ใช่ครับเพราะว่าเขาเรียนสั้นๆเทคนิคเป็นองค์ประกอบที่ขึ้นอยู่กับว่าช่างจะต้องเขียนลายเป็น
ครับ
อืม
คือถ้าช่างคนไหนเขียนลายไม่เป็นสลักดุลยังไงก็ทำยังไงก็ไม่สวย
ไม่ได้
สลักดุลนี่คือเหมือนถ้าพูดภาษาบ้านๆนี่คืออะไรครับคือ
คือทำให้เกิดมิติครับนูน
แต่ว่านี่ดูนูนขึ้นมา
ขึ้นมาแรกๆมันก็เป็นแผ่นอย่างเงี้ยครับ
อ่ะมาอย่างนี้
ค่ะ
เหมือนกระดาษบางๆ
ค่ะ
แล้วก็สลักลายเข้าไปแล้วก็พลิกแล้ว
ครับ
พลิกแล้วก็
ดุล
อ๋อ
ดุนขึ้นมาให้มันสูงขึ้นแล้วก็มา
ใช่ดุล
แกะแกะแกะตบตบตบอีกทีให้ลายมัน
ใช่ครับมันจะมีมิติขึ้น
ครบถ้วนกระบวนความ
แต่ส่วนตัวของช่างเองเนี่ยเขาต้องมีวิธีการดูว่า งานเนี่ย คือตัวดินน้ำมันเนี่ยต้องเป็นตัวช่วยด้วยนะว่า ลองกด ว่ามิติเนี่ยมันจะสูงแค่ไหนและได้หรือยังระนาบด้านหน้าได้หรือยังเนี่ยต้องเอาดินน้ำมันไปกด พลิกดู เราก็จะเห็นอีกด้านหนึ่งว่าถ้าไม่ได้เราก็จะทำส่วนที่ยังไม่สูงให้มันสูงขึ้น
พอในเรื่องของสลักดุลแล้วต่อไปเป็นอะไรต่อคะ
นี่แหละฮะ
ถึงงานตรงนี้นี่ทำอะไรคะอาจารย์คะ
ตัวนี้เป็นประดับเขาเรียกว่าประดับอัญมณีประดับเพชรยอดเพชร บนตัวเรือนของงาน ครึ่งตังของเพชรอ่ะเม็ดเล็กมากไม่ถึงมิลไม่ถึงมิลเล็กมากครับต้องจดจ่อและเพ่งมากกว่าปัจจุบันในงานเทคนิคสมัยใหม่เนี่ยเขาจะมีกล้องส่องด้วยนะมีกล้องส่องทำให้เห็นชัดอะว่าหนามเตยจะยึดไม่ยึดแต่ตัวนี้เราไม่ได้ใช้เทคนิคเพชรบุรีเขาเรียกว่าดอกบัวไงสตับบงกฎ นี่คือเล็กสุดแล้วนะครึ่งตังของเพชรอะเม็ดเล็กมากไม่ถึงมิลไม่ถึงมิลเล็กมากอะต้องจดจ่อและเพ่งมากกว่าปัจจุบันในงานเทคนิคสมัยใหม่เนี่ยเขาจะมีกล้องส่องด้วยนะมีกล้องส่องทำให้เห็นชัดอะว่าหนามเตยจะยึดไม่ยึดแต่ตัวนี้เราไม่ได้ใช้
อันนี้ น้องเขาทำอะไรอยู่อะคะเป็น
เขาใช้ แก้วอะฮะแก้วที่บดเป็นผงเนี่ยค่อยๆหยอดลงในร่องที่เราวางไว้ว่าสีไหนควรจะเป็นสีอะไรแยกเฉดสี
ครับ แล้วมีผสม
คือยาพวกนี้มันติดด้วยน้ำติดด้วยน้ำเสร็จเขาลงไปสักพักหนึ่งมันจะแห้ง
อือฮึ อือฮึ
อือฮึ
นะครับ มันจะแห้งมันคือมันเป็นผงอะ
ไม่ต้องเคลือบ
ไม่ต้องเคลือบครับต้องไปเผา
ครับ
แล้วมันจะเป็นมันๆแบบนี้เหรอะคะ
อ๋อ
ใช่ครับมันก็จะออกมาเป็นเนื้อแก้วเลย
อ๋อ
ซึ่งยาสีในจริงอะมันตัวนี้มันคือแก้วเป็นผลึกเป็นแก้วอย่างเงี้ยสีแดง ที่สีแดงที่เราลงเนี่ยสีแดง เราต้องมาบดนะครับบดนี่คือตอนบดเนี่ยเราใช้ตำ อันแรกก็อาจจะตำจากครกเหล็กหรือครกหินก็ได้อย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาบดในโกร่งให้มันละเอียดอีก นี่สีแดงเนี่ยที่ทำมาจากตัวนี้เสร็จแล้วมาบด มันก็จะได้ โกร่งตัวนี้ต้องเป็นโกร่งโมลาคือตัวโกร่งอื่นเนี่ยยาสีมันจะสกปรกแล้วเนื้อของหินเนี่ยมันจะไปปนกับยาสีทำให้ยาสีเพี้ยนไงครับบางที ขณะที่ลง ใกล้จะเสร็จบางทีเราหายใจ แรงไปใช่ไหมครับบางทีทำให้ ที่บอกครับกองของยาสีที่มันแห้งมันก็จะถล่มลงมารวมกันแล้วกลายเป็นสีที่ถ้าเผาแล้วมันจะเน่า
นี่มีแหวนนะพี่ท็อป
เอาแหวนอ่ะอย่าง
ที่บอกลงยาไงนี่เขาก็ลงยาเนี่ยเขาเผามาแล้วไงครับ
นี้ลงยาคืออย่างนี้ นี่
แต่ทำไมต้องทำข้างหลังด้วยนะอาจารย์
แต่นี่
ใช่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวว่าจะทำข้างหลังเลยจุ๋ยเปิดยังไง
คือข้างหลังเนี่ยที่จริงมันก็ไม่จำเป็นต้องลงแต่คนโบราณเนี่ยเขาจะที่บอกนะครับ
ใช่ อ่าฮะ
เขาต้องทำอะไรที่ต่อหน้าและลับหลัง
ละเอียดทุกอย่างอ๋อ
ครับ
เขาก็ต้องไม่มีเหมือนคนปัจจุบันที่บอก
แล้ว
ไม่มีหมกเม็ดไม่มี
ใน
ไม่มีอะไร
อะไร
นั้นไม่มีสีอีกไงเนี่ย
ใช่ นพเก้าหนึ่งวงรายละเอียดเยอะมาก ก็จะใช้เวลาลงประมาณ 2-3 วันแต่มันยังไม่เป็นตัวสรุปว่างานจะเสร็จอย่างที่บอกคือตอนที่เราเผาอาจจะเกิดสีอาจจะไม่ได้ดั่งใจที่เราอยากได้อาจจะต้องใช้วิธีกัดออกไปอีกกัดกรด ให้ยาสีออกใหม่แล้วก็ลงใหม่ซึ่ง งานพวกนี้มันไม่ได้ว่าเห็นว่าลงยาสีเสร็จแล้วเนี่ย มันจะจบ มันบางทีอาจจะยังไม่จบ
อันนี้ค่ะ
นี่อะไรฮะ
อันนี้เป็นสร้อยอันนี้ลายได้ค่ะอิทธิพลมาจากไหนอะ
ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเราเรียนทุกอย่างทุกแขนงของช่างทองตระกูลช่างทองที่มีอยู่เมืองไทยเราต
ค่ะ ครับผม
อนนี้ของสไตล์ออกทางสุรินทร์
ครับ
รูปแบบมันจะออกทางเขมร
มอญอะไรพวกนี้นะคะ
อ๋อ
ฮะเป็นเขมรเหมือนปราสาทนครวัดนครธมเราจะเห็น
เขมรไม่เหมือนกัน
ครับ
นางอัปสรเห็นไหมนึกถึงนางอัปสรเราจะนึกถึงสร้อยพวกนี้
พี่ท็อปเรามาเยือนนะคะช่างทองหลวงหรือช่างทองโบราณที่นี่นะคะ
ครับ
ทั้งทีทำไมเราไม่ลองลงมือทำนะคะ
ได้ครับถ้าจุ๋ยมั่นใจขนาดนั้นเราก็ลองมาทำกันเลยดีกว่าครับ
ไม่
ครับ
พี่ท็อป
ครับจุ๋ย
มันยากจริงๆอ่ะมันต้องเล็กทุกอย่างต้องเล็กหมดเลย
ต้องดูให้ดี
ตอนนี้พี่เตอร์นี่เขากำลังจะให้ท็อปทำต่อจากสิ่งที่พี่เขาทำอยู่เนี่ย
ต้องดูให้ดี ที่สำคัญคือ
แล้วท็อปไม่กล้าทำเดี๋ยวมันจะ
มันจะต้องลงเสร็จให้หมด
พังอะสิครับ
คุณผู้ชม คือมันเป็นอะไรที่ยากแล้วกว่ามันต้องใช้ความอดทนมากๆคือแค่จุ๋ยทำเนี้ยมัน
เดี๋ยว เสียเดี๋ยวใช้ไม่ได้
ลงไม่ได้เหมือนเขาเลยนะดูแบบ
พี่ผมลงนี้จริงๆเหรอ
ยากกว่าการใส่ด้ายเข้าไปในเข็มอีกอะค่ะเพราะว่ามันนอกจากมันไม่เกาะแล้วมันยังต้องห้ามเอาสีไปผสมกันห้ามเพี้ยนห้ามอะไรแล้วต้องทำชิ้นเล็กๆเงี้ยแล้วประกอบให้เป็นชิ้นใหญ่นะสุดยอด
ไม่มี เรื่องเรียบ ครับ
ทำหมอเธอทำหมอ
เนี่ยพี่เขาทำอันนี้เลยทำต่อจากงานที่พี่เขาทำเลยที่ดู
อย่าดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เราให้พี่ทำก่อนดีไหมเพราะอยู่ไปทำแล้วมันล้มเหลวแล้วนะพี่ทำเมื่อกี้
ของจุ๋ยล้มเหลววะ
ล้มเหลว
ของจุ๋ยล้มเหลวแต่ของท็อปเนี่ย อาจารย์อาจจะจ้างเขาต่อก็ได้นะครับ
โอ้โห
<laughs>
มั่นใจในขนาดนั้น แต่ว่าระหว่างที่พี่ท็อปทำไปนะคะเดี๋ยวพวกเราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยเราย้ายไปคุยกันเรื่องของงานทองโบราณกันต่อนะคะรวมถึงไปดูชิ้นงานที่ทำสำเร็จแล้ว
ครับ ครับ
ว่ามีความสวยวิจิตรการตาแค่ไหนเพราะว่าตอนเปิดรายการไปค่ะคุณผู้ชมที่จุ๋ยใส่ทั้งหมดนะคะ เป็นงานของบ้านอาจารย์หมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
ได้
โหมันยากมากเลยนะครับเนี่ย แล้วไม่น่าเชื่อนะฮะว่านิ้วผมนี่เลือดไหลไปหลายรูแล้วนะครับ
ของคุณจิ๋วใส่เนี่ยจะเป็นแบบเนี่ยเราเปรียบเสมือนจักรวาล
เพชรดี มณีแดง เขียวฉายแสงมรกต เหลืองใสสดบุษราคัม เป็นสร้อยพวงมาลัยเพชรค่ะ